สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ
เออคันเพิ่นไปเรียนฮิปฮอปไป
กลับมาพบกันอีกนะครับทางช่องบ่าวอีสานกินเที่ยวนะครับ
ไปบ่ล่ะ
มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวอีกเช่นเคยครับพี่น้องครับ
มา
มื้อนี้ครับ
ขอนแก่น
มานั่งกินข้าวอยู่ ร้านอาหาร
1,200
ข้างทางนะครับ เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยว มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ
อ๋อ
นี่ครับ มื้อนี้นะครับขอเสนอเมนู ผัดเครื่องในไก่ครับ
โอ้ยอยากได้สีเขียวอยู่ในหุ่น
นะครับ มาพี่น้องครับมากินนำกันแซ่บๆครับกับผัดเครื่องในไก่มื้อนี้นะครับเนาะ อันดับแรกครับ เติมซอสพริกจักหน่อยครับ ตามหลักเลยครับเติมซอสพริกเพิ่มความแซ่บครับ แล้วก็ เหยาะ พริกน้ำปลาจักหน่อยครับ เหยาะพริกน้ำปลาจักหน่อย เพิ่มความแซ่บครับ โอ้เพิ่นให้หลายอยู่เดะครับ อันนี้เป็น ร้านอาหารอยู่ เส้น ทางออกสนามบินขอนแก่นนี่นะครับ เบิ่งพี่น้อง ครับเดี๋ยวพาชิมคำแรกครับ โอ้กินคำแรกก็ เผ็ดออกจมูกเลยครับพี่น้องครับ รสชาติจัดจ้านดีครับ ลองมาชิมเบิ่งครับ คลุกเข้าไปจักหน่อยครับมันจั่งแซ่บครับ <laughs> คลุกจักหน่อยครับมันจั่งแซ่บ เอาข้าวโปะจักหน่อยครับตามสไตล์ครับ
ไม่กินจานเจ้าไม่เก็บ
คลิปนี้ยาว 5 นาทีก็พอครับ บ่ต้องเอายาวคักเอายาวจัก5 นาทีก็พอ เฮ็ดคลิปสั้นๆล่ะ เฮ็ดคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งอะ บ่ต้องเฮ็ดยาวคัก เอาพอดี พอได้ให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บๆระยะเวลาสั้นๆ5 นาทีพอ ตัดต่อมาก็สิได้8ได้9คือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs>
กินอะไรเหรอ ขายของยากมา2 เดือน วันนี้เงียบกว่าเมื่อวาน
รสชาติ เน้นๆเลยครับ
มัน
ตักมองนี่ครับเนี่ย มองน้ำราดเนี่ย มันคลุกเลยเขา
เป็นวันที่ดัง จันมันตัว ล่าวันจันทร์ก็ยังชดเชยอีกคือจังเห็น
เพิ่มความแซ่บครับ คลุกจักหน่อยครับ กินผัดเครื่องใน
เขาบ่อยากให้คนไปเฮ็ดงานเนาะเขาอยาก
กะเพราเครื่องในครับน้ำเยิ้มๆครับ สุดยอดครับ เพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลีครับ
ไปกับเจ้านี่ละ
ต้องฉีดไปยา
เจ้าฉีดแล้วบอก นั่นถาม ก็มาถามไป
จ้างป้า ป้าตาย แต่พวกตายมันไปนั่นเขาอยู่เลย ไปฉีดอยู่ ตายแล้วมันก็แทบเห็นเลยเนาะ
เออมันตายแล้วมันบอกว่า มันเห็นคือมันเล่ามันบอกมันเห็นซีมันเสียหายเป็น
สายเขา
อัน 4-5 เดือนแล้วยังบ่เซาเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาล
เป็นยัง
ครับ
ไปฉีดวัคซีนยามาละอ่อนเพลียเพลียแรงบ่มีแฮงแหมเที่ยวเข้าโรงพยาบาล
โทรศัพท์กับสายเขาครับ บ่ทันได้รับดอกครับ
กล้ามเนื้ออ่อนล้า
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนครับจั่งรับสาย
อ่อนเนื้ออ่อนแรง
มีสายเข้า <laughs> หลวงตา
เป็นโรคประจำตัวนะคะ
เพิ่นโทรมาแต่ทางชุมแพ
เออก็เป็นผู้นำร่อง
เดี๋ยวจั่งโทรกลับเพิ่น ครับเอาแซ่บๆนำกันครับ
เจ้าคือเบิ่งเอา
อันนั้นเจ้าคือดวงมีบ้านด้วยนะคะ ไปฉีดยามาได้ 6 มื้อ มื้อที่แรกบ่เป็นหยังแต่ว่ากับเมื่อยอยู่ธรรมดามื้อที่สองก็เมื่อยหน่อยๆมื้อที่สามมาเมื่อยหลายก็ขึ้นไปหาโรงพยาบาล
โอ้ยกินเบิดบ่น้อครับพี่น้องครับ
เขาก็ว่า
มา เพิ่นให้หลายครับจะกินเบิดบ่เบิดครับ
ยาจัดยังให้ มาก็บ่ได้ดีขึ้นก็เมื่อยหลายกว่าเก่าบัดนี้ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกเขาก็เอายาให้แก้ยาให้มาก็บ่ได้ดี
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อที่หกมา
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
เมื่อยหลายบัดนี้เมื่อยหลายไปบ่ฮอดโรงพยาบาลตายก่อน
เป็นยังบ่